เริ่มธุรกิจจากการทำสิ่งที่ชอบขายในสิ่งที่รักหรืออะไรก็แล้วแต่ติน่าบอกเลยว่ามันเริ่มมาอย่างผิดผิดหมดผิดวิธีผิดทางผิดแบบผิดไม่รู้จะผิดยังไงเลย ขายของออนไลน์มาสักพักแล้วแต่ว่ายังขายไม่ได้สักทีโดยเฉพาะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เราอาจจะยังไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนนะซึ่งอันนี้ที่ทำคลิปเนี่ยเพราะด้วยความเป็นห่วงจริงๆปกติที่ทำคลิปสำหรับเจ้าของธุรกิจที่สมมติว่าอยากเข้ามาทำออนไลน์อะไรเงี้ยถ้าเรามีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพิสูจน์ได้ว่าไอ้ของที่เราขายอ่ะมันมีคนต้องการโอเคไหมแต่ถ้าเรายังไม่เคยทำธุรกิจนะแล้วเรากระโดดเข้ามาแล้วก็ปัญหาคนส่วนใหญ่ที่ทำคืออะไรรู้ไหมคือขายสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วคิดว่าอะไรคิดว่ามันจะขายได้เพราะว่าเรามัวแต่ไปดูแบบว่าคนที่เขาสำเร็จอย่างคนที่ทำก็ดีรวยชีวิตดีขึ้นไม่กี่ปีซื้อบ้านซื้อรถได้แล้วมีเงินเป็นหลักล้านหลักสิบล้านหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยเราเข้ามาเราขายอะไรก็ได้นะยึดเอาตามแบบสิ่งที่ชอบก่อนเริ่มธุรกิจจากการทำสิ่งที่ชอบขายในสิ่งที่รักหรืออะไรก็แล้วแต่ติน่าบอกเลยว่ามันเริ่มมาอย่างผิดผิดหมดผิดวิธีผิดทางผิดแบบผิดไม่รู้จะผิดยังไงเลยซึ่งติน่าไม่ได้อยากที่จะมาฉีกฝันคุณนะติน่าไม่ได้อยากจะบอกว่าคุณเข้ามาทำออนไลน์แล้วคุณจะต้องทุกข์ทรมานหรืออะไรเงี้ยแต่คุณเริ่มต้นด้วยอะไรเริ่มต้นด้วยการตั้งจุดมุ่งหมายผิดอะโอเคว่าถ้าคุณทำธุรกิจอยู่แล้วถ้าใครมีธุรกิจอยู่นะตอนนี้นะเราจะรู้ว่าเราทำธุรกิจหรือว่าเราของหรือว่าเราขายของได้เนี่ยเพราะอะไรเพราะเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราจะมาเอาตัวเองเป็นตัวเป็นตัวตั้งว่าก็ฉันชอบทำแบบนี้แล้วฉันจะขายแบบเนี้ยเราจะขายได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เว้ยแล้วมันไม่เกี่ยวด้วยว่าเราขายอย่างมีความสุขเราขายอย่างสนุกเราขายอย่างแบบ happy ดีมากฉันมีความสนุกกับสม่ำเสมอในสิ่งที่ฉันทำหรืออะไรเงี้ยทำเป็นร้อยคลิปทำไปอีกชาติหนึ่งอะติน่าบอกเลยทำไมยังไงก็ขายไม่ได้ โอเคป่ะเพราะอะไรเพราะคุณเริ่มผิดมาตั้งแต่แรกมันต้องมีสินค้าที่ทำไมที่แก้ปัญหาให้ลูกค้ามันต้องมีสินค้าที่ตอบโจทย์ลูกค้าและลูกค้ายอมจ่ายเงินให้กับสิ่งสิ่งนั้นด้วยโอเคป่ะบางสิ่งบางอย่างอาจจะอาจจะตอบโจทย์นะแต่ว่าคนไม่ได้อยากซื้ออะแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะขายได้ไหมไม่ได้ โอเคไหมยกตัวอย่างนะติน่าเคยมีลูกศิษย์เนี่ยเขาชอบทำอาหารฝรั่งแล้วเขาจะมาทำคอร์สขายอาหารฝรั่งปรากฏว่าทำได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไรคนไทยไม่ได้ชอบกินอาหารฝรั่งไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นที่อยากกินอาหารฝรั่งเข้าใจว่าแบบนี้เห็นไหมคนอาจจะอยากได้คนอาจจะอยากรู้บางคนอาจจะกำลังย้ายไปอยู่เมืองนอกมีสามีฝรั่งต้องทำอาหารฝรั่งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในหัวเขาคิดไงดูใน YouTube เอาก็ได้ปะวะดูฟรีก็ได้ปะวะทำไมจะต้องมาลงคอร์สคือคนอาจจะมีปัญหานะแต่เขาไม่ยอมจ่ายอ่ะเพราะนั้นดูเลยว่าของที่คุณขายอยู่ตอนเนี้ยคุณเอาตัวเองเป็นตัวตั้งหรือเปล่าว่าก็ฉันชอบสิ่งเนี้ยฉันก็เลยจะขายสิ่งเนี้ยไม่ใช่นะเว้ยไม่ใช่นะเว้ยลูกศิษย์ติน่าคนหนึ่งนะคะคุณนิชาเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยสามารถสร้างเงินได้หลักแสนต่อเดือนนะในการในออนไลน์นะคะแต่ก่อนเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันคือเขาคิดว่าฉันอยากจะเปิดคอร์สสอนสร้างแรงบันดาลใจ <laughs> อะไรเงี้ยเพราะเขาชอบเรื่องนี้ไงชอบอะไม่ผิดโอเคไหมแต่ทำไมแต่มันไม่มีคนซื้อดีดีมาผิดทางแล้วเขาก็เปลี่ยนนะแล้วเขาก็ไปทำเรื่องสุขภาพพอไปทำเรื่องสุขภาพจะขายคอร์สสุขภาพออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไม่มีคนซื้ออีกเขาก็เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณขายอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนเนี้ยแล้วคุณรู้สึกว่ามันขายไม่ได้สักทีอย่าดันทุลังเปลี่ยนขายไม่ได้เปลี่ยนขายไม่ได้เปลี่ยนตีน่าเคยขายไม่ได้ไหมเคยและเยอะมากตีน่าบอกเลยเคยและเยอะมากมีเป็นสิบสิบอย่างเลยที่ขายไม่ได้แต่ไม่มีคนรู้เพราะอะไรเพราะมันขายไม่ได้ไง <laughs> มันก็ไม่ดังไงมันก็มันก็เพราะมันขายไม่ได้ไงแต่วิธีการที่น่าทำก็คืออะไรก็คือเปลี่ยนเท่านั้นเองอย่าจมกับความผิดพลาดอย่าจมกับความล้มเหลวมันล้มไปแล้วเราขายไม่ได้ไม่เป็นไรเราทำไมเราลุกขึ้นมาใหม่เราหาสินค้าใหม่เราลองเริ่มต้นขายใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ตีน่าก็เป็นกำลังใจให้เนาะขอให้คุณเนี่ยขายได้ขายดีแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะสามารถที่จะคอมเมนต์ข้างใต้มาก็ได้นะว่าเข้าใจแล้วค่ะ <laughs> อะไรเงี้ยบางคนคุณบางทีคนอาจจะยังงงอยู่ว่าทำไมขายไม่ได้สักทีว่าตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะอะไรอย่างงี้เนาะเอ่อก็สามารถพิมพ์มาข้างใต้ได้เนาะหรือว่าถ้าสมมุติว่าอยากที่จะแชร์คลิปนี้ก็แชร์ไปได้แล้วก็ติดตามตีน่าได้ด้วยนะคะที่เพจตีน่าเทเลอร์หรือว่าจะเป็นใน TikTok ใน YouTube ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ